สวัสดีครับ เป็นรถ Vios นะฮะ คันนี้ทำสีแดงนะครับผม เห็นไหมฮะ คันนี้พอดีถอดกระจกหน้านะครับผม ถอดกระจกหน้าทำนะฮะ มันจะได้มีความเนียนตรงคิ้วตรงนี้ลงไปนะฮะ
สี่เดี๋ยวหกก็เดี๋ยวเข้ากระจก แล้วก็ปากคนเดียว
ทีแรกเป็นสีเขียวนะครับ กลับเป็นสีแดงสดนะครับผม เป็นสีแดง dj นะฮะ ถอดพ่นนะครับผม หลุมยางอะไหล่นะฮะ ฝากันชน
เขาจะให้เขาถ่ายรูปเลยไหม เดินไปราคาให้เขาถ่ายรูปเลย
แก้มนะครับอยู่ด้านใน คันนี้เป็นแลกเกอร์นกแก้วนะครับ ฉ่ำมาก เดี๋ยวขัดแล้วยิ่งจะยิ่งเงากว่านี้อีกนะฮะ สนใจสอบถามได้นะครับผม dj กาลาดครับ